ยินดีต้อนรับเข้าสู่บันทึกเสียงแห่งธรรม เสียงบันทึกนี้จะไม่เพียงแต่เล่าเรื่อง แต่ยังช่วยเติมเต็มแรงบันดาลใจและความสงบ ด้วยใจที่เปิดกว้างและศรัทธาที่งดงามของท่านที่รับฟังทุกคนครับ
ตอนชีวประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมสายวัดป่ากรรมฐาน
ในยุคที่ความศรัทธากำลังสั่นคลอน ชายผู้หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อปลุกพลังแห่งธรรมะให้ลุกโชนในหัวใจของพุทธศาสนิกชนทั่วแผ่นดินไทย เขาคือหลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต หนึ่งในมหาเถราจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุค ชีวประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทตฺโต พ.ศ. 2413 ถึง พ.ศ. 2492 พระอาจารย์ใหญ่แห่งกองทัพธรรมสายวัดป่ากรรมฐาน พระอาจารย์มั่นถือเป็นพระปรมาจารย์ใหญ่สายพระกรรมฐานในประเทศไทย ท่านเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูและวางรากฐานการปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพระธุดงคกรรมฐานสายวัดป่าให้เป็นที่ยอมรับและแพร่หลายในวงกว้าง จนมีศิษยานุศิษย์มากมายที่สืบทอดเจตนารมณ์ของท่าน และเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
ชาติภูมิและชีวิตวัยเยาว์ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2413 ตรงกับวันแรม 4 ค่ำ เดือนยี่ ปีมะเสง ณ บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม ปัจจุบันคือตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บิดามารดาคือ นายคำด้วง และนางจันแก่นแก้ว ชื่อเดิมคือ นายมั่น แก่นแก้ว ครอบครัวของท่านเป็นชาวไร่ชาวนา อยู่ในท่ามกลางสภาพสังคมพื้นบ้าน ท่านเติบโตขึ้นท่ามกลางวัฒนธรรมอีสานที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง อุปนิสัย เป็นเด็กฉลาด ว่านอนสอนง่าย มีความขยันหมั่นเพียร มีความสนใจในพระพุทธศาสนามาตั้งแต่เยาว์วัย เมื่ออายุ 15 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบ้านคำบง ศึกษาอักษรธรรมลาว และพระสูตรต่างๆ ได้ประมาณ 2 ปี ก็จำเป็นต้องลาสิกขาเพื่อไปช่วยงานทางบ้าน อุปสมบทเป็นพระภิกษุ พ.ศ. 2436 เมื่ออายุ 22 ปี ได้เข้าพิธีอุปสมบท ณ วัดเลียบ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยมี พระอุปชาจารย์ พระอริยกวี อ่อน พระกรรมวาจาจารย์ พระครูศรีทา ชัยเสโน พระอนุสาวนาจารย์ พระครูประจักษ์อุบลคุณ สุย ได้รับฉายาว่า ภูริทตฺโต แปลว่า ผู้ให้ปัญญา หรือผู้มีปัญญากว้างขวาง ดุจแผ่นดิน การแสวงหาธรรมและครูบาอาจารย์ ศึกษาพระปริยัติธรรม หลังอุปสมบทท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรม ทั้งคันธธุระและวิปัสสนาธุระในสำนักต่างๆ ในจังหวัดอุบลราชธานี แต่ท่านรู้สึกว่าการศึกษาเพียงตำรานั้นยังไม่เพียงพอต่อการดับทุกข์ได้จริง จึงมุ่งมั่นที่จะออกปฏิบัติกรรมฐาน จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของหลวงปู่มั่น คือการได้พบกับพระอาจารย์เสากลตสีโล ณ วัดเลียบ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติกรรมฐาน หลวงปู่มั่นได้ฝากตัวเป็นศิษย์และได้รับการถ่ายทอดแนวทางการปฏิบัติธุดงคกรรมฐานอย่างจริงจัง ธุดงควัตรหลวงปู่มั่นได้เริ่มออกธุดงควัตรไปยังสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและประเทศลาว เพื่อแสวงหาความสงบวิเวกในการบำเพ็ญเพียร ท่านต้องเผชิญกับความยากลำบาก สัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจ และอุปสรรคต่างๆ นานาประการ แต่ท่านก็ไม่ย่อท้อ มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษ การปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นของหลวงปู่มั่น ได้ส่งผลให้จิตของท่านบรรลุถึงภูมิธรรมอันลึกซึ้ง เป็นที่เลื่อมใสของผู้คนทั่วไป รวมถึงพระภิกษุสามเณรที่เริ่มแวดล้อมขอศึกษาแนวทางจากท่าน ท่านเป็นผู้วางรากฐานธรรมยุตินิกายสายวัดป่า ซึ่งกลายเป็นสายการปฏิบัติธรรมที่เข้มงวดและเคร่งครัดที่สุดสายหนึ่งในประเทศไทย ถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายก เป็นสถานที่ที่ท่านได้บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก และกล่าวกันว่า เป็นสถานที่ที่ท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูง หลายท่านเชื่อว่าท่านบรรลุพระอรหัตผลที่นี่ เชียงใหม่ ลำปาง และภาคเหนือ ท่านได้ธุดงค์ไปพำนัก และสั่งสอนศิษย์ในแถบภาคเหนือเป็นเวลานาน มีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พระกรรมฐานในภูมิภาคนี้ ภาคอีสาน ในช่วงปลายชีวิต ท่านได้กลับมาพำนักและสั่งสอนศิษย์ในภาคอีสาน โดยเฉพาะที่วัดป่าบ้านหนองผือ วัดป่าภูริทัตธีราวาส อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางของกองทัพธรรม
แนวทางการปฏิบัติ เน้นการเจริญสติปัฏฐาน 4 การพิจารณากายคตาสติ อสุภกรรมฐาน และการเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งในอริยสัจสี่ ท่านให้ความสำคัญกับการรักษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด และการดำรงชีวิตอย่างสมถะเรียบง่าย ตามแบบพระธุดงค์ การเผยแผ่พระธรรมและการสร้างกองทัพธรรม ศิษยานุศิษย์ด้วยปฏิปทาอันงดงามและภูมิธรรมอันสูงส่ง ทำให้มีพระภิกษุและฆราวาสจำนวนมากเลื่อมใสศรัทธา และเข้ามาฝากตัวเป็นศิษย์ ศิษย์เอกของท่านหลายรูปได้กลายเป็นพระเถระผู้มีชื่อเสียง และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสายวัดป่า เช่น หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ฝันอาจาโร หลวงปู่เทศเทสรังสี หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงปู่หลุยจันทสาโร หลวงปู่ชอบฐานสโม และอีกมากมาย กองทัพธรรม คำว่ากองทัพธรรม หมายถึง กลุ่มพระภิกษุสายพระอาจารย์มั่น ที่มุ่งมั่นปฏิบัติธรรม และเผยแผ่พระธรรมวินัยตามแนวทางของท่าน สร้างคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อพระพุทธศาสนาในประเทศไทย
ในช่วงปลายชีวิตหลวงปู่มั่นเริ่มมีอาการอาพาธด้วยโรคชรา ท่านยังคงให้การอบรมสั่งสอนศิษยานุศิษย์เท่าที่กำลังจะอำนวย มรณภาพ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ละสังขารอย่างสงบ ณ วัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน พศ 2492 เวลา 02:23 น.สิริอายุ 79 ปี 9 เดือน 22 วัน 56 พรรษา หลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพ อัฐิของท่านได้แปรสภาพเป็นพระธาตุจำนวนมาก เป็นที่อัศจรรย์และเพิ่มพูนศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนยิ่งขึ้น พระธาตุของท่านได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดต่างๆ ทั่วประเทศ คุณูปการและมรดกธรรม การฟื้นฟูและวางรากฐานพระกรรมฐานสายวัดป่า ท่านเป็นผู้ทำให้การปฏิบัติธรรมตามแนวทางธุดงคกรรมฐาน กลับมารุ่งเรืองและเป็นที่ยอมรับ คำสอนของท่านเน้นการลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลจริง ไม่ใช่เพียงการศึกษาจากตำรา แบบอย่างของผู้ทรงศีล ท่านเป็นแบบอย่างของพระภิกษุผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มีความมักน้อย สันโดษ และมุ่งมั่นในการหลุดพ้น สร้างศิษยานุศิษย์ที่มีคุณภาพ ศิษย์ของท่านได้สืบทอดเจตนารมณ์และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คำสอนที่เป็นอมตะ โอวาทธรรมของท่านยังคงเป็นแสงสว่างนำทางให้ผู้ปฏิบัติธรรมจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต จึงได้รับการยกย่องเป็นพระอาจารย์ใหญ่แห่งวงการพระกรรมฐาน และเป็นบุรพาจารย์ที่พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนชาวไทย ให้ความเคารพศรัทธาอย่างสูงสุด สืบมาจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังชีวประวัติหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต หากชื่นชอบ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำเนื้อหาธรรมะดีๆ ต่อไปครับ สาธุ